พูพูซัสเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อที่ดูฟังสนุกนะแต่ยังกินสนุกด้วย
เฮ้ยเพื่อนมาดูเหมือนสลัดหัวกะหล่ำอะถึงจะอร่อยแต่ก็ห่างกับคำว่าสนุกนะ
นี่มันเคอร์ทิโดเอาไว้โรยหน้าพูพูซัสมันทั้งเหนียวนุ่มอุ่นแผ่นแป้งตอร์ติญ่ายัดไส้ด้วยชีสนี่แหละคือพูพูซัสที่มันสุดยอดมาก
โอ้โห โอ้โห โอ้
พร้อมนะรับ
แบบ เดี๋ยวโอ้อาตาอาตูอาจิตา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 โตโตตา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 ยายยายยาย
ว้าวว้า ว ของกิน
ถ้ายิงได้จะได้คะแนน
ฮะ
เธอทำได้
เออ เมืองยำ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 แล้วมันยังไงอะ ทำไมนายถึงสนใจผู้พูซัสมากนักล่ะ
โอ้ยก็เรามีงานจัดเลี้ยงครั้งใหญ่มากสมาคมสตรีโคราชสูงวัยได้ขอให้เราทำพูพูซัสจำนวน100 ชิ้นในวันพรุ่งนี้งานนี้โหดดังนั้นฉันจึงอยากให้ทุกคนช่วยว่าไง
ซอนนี่ฉันว่าเธออ่านผิดแล้ว พวกเขาไม่ได้สั่งพูพูซัด100 ชิ้น พวกเขาต้องการ1,000 ชิ้นต่างหาก
พูพูซัส 1,000 ชิ้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเอาละ คือเอาเป็นว่าฉันว่าเราทำได้แต่เราสามคนจะต้อง
2 คนต่างหากล่ะ
1 2 3ถ้ารวมจูเลีย ก็เป็น4ฉันนับไปด้วยแล้วนะ ฉันรักเธอนะ
ซอนนี่ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันได้รับเชิญไปแข่งฮอกกี้บ่ายนี้ ฉันบอกหลายครั้งแล้วนะ
ฮะฉันไม่ได้ยิน เครื่องปั่น ฮอกกี้ ฮอกกี้ เธอหมายถึงฮิคามามันแก้วใช่ไหมเพราะฉันมีไอเดียที่พอจะทำเมนูจากมันแก้วได้ <laughs> เธอหมายถึงตอนที่เธอจะทำทาโก้มันแก้วใช่ไหม
วันนี้ฉันต้องไปแข่งที่ขั้วโลกใต้นะซอนนี่ ฉันเองก็อยากอยู่ช่วยหรอก ขอให้โชคดีกับการทำพูพูซัด1,000 ชิ้นนะ ไปละ
นี่มันคือหายนะนะแต่ถ้ามองในแง่ดีเรากำลังจะได้คลิปสุดเจ๋งไปลงในไวสตราแกรม
เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าพวกเราสามารถทำได้ฉันมั่นใจเราแค่ต้องมุ่งไปทางใต้
ฮะ ไปเอลซัลวาดอร์เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
เราจะไปขั้วโลกใต้ต่างหากแอนดี้พวกเราจะไปกับเธอ
โอ้ไกลหนักเข้าไปอีก